ต่อเลยนะคะทุกคน เลขห้องค่ะ ห้าแปดเก้าสี่สามหนึ่งเจ็ดค่ะ ห้าแปดเก้าสี่สามหนึ่งเจ็ดนะคะ มาได้เลย จริงๆมันไม่สนุกแล้วอ๋อเหรอเฟมไม่ค่อยได้ลงแรงอะไรก็เลยไม่รู้อ่ะสวัสดีครับ จัดไป ขอใจเธอหน่อย น่ารักจังขอบคุณหนูอ่อมด้วยนะครับ ทำไมนะ หนูเขาต้องไปไวขนาดนี้ เอ้ายังไม่ได้ซื้อปืนเลย ทำไมอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ อยู่ที่บ้านมีงานเหรอครับ สู้ๆเด้อ เป็นกำลังใจให้ครับ เพื่อนอยู่บนหัว โหยิงไม่ได้อ่ะ เป็นผู้ไม้อ่ะ <laughs> กระซิกกระซิก ดีครับ สวัสดีนินิวด้วยนะครับ นี่ ก็หัวแตกไปเลยสิคะ แฟนพี่เหรอ คนไหนแฟนเฟรมอะคะ เจอแล้วสวัสดีครับ คนไหนแฟนเฟรมอะ รถบังคับยังต้องใช้รีโมท แต่ถ้าเธอไม่อยากโสดต้องใช้เราดิเออ ใช้ได้เหรอ ใช้ทำอะไรบ้างอะ อุ้ย โอ้โห โดนยิงว่ะ ขอโทษนะเพื่อน คิมิโนโตะพี่จะสร้างตอนไหนเหรอคะ เดี๋ยวรอยอดไลค์ใกล้ๆครบก่อนนะคะ เดี๋ยวสร้างให้นะ ก่อนลงแหละ เพื่อนโดนลุมอ่ะ วัคซีนก็ทำอะไรผมไม่ได้เลย ใช่ ให้เป็นแฟนมั้ง Hello elder sister, why are you so cute? Oh really? Thank you so much, but I'm not cute. I'm handsome and sexy. คนดังอ่านของหนูด้วยดีใจ ดีใจเหรอ เพลงไม่ดังเหรอครับ ดังแค่เสียงอะ All I want for Christmas is you. Really, you too. I love you guys. วัคซีน วัคซีนทำอะไรแม็กกี้บ่ได้ เพราะว่าแม็กกี้เป็น แม็กกี้มันอยู่เหนือวัคซีนเว้ย Last Christmas gave you my heart. โหมดนี้โนหนึ่งของวงการหัวร้อนเลย เล่นกับเฟรมสองคนยังจะหัวร้อนอยู่เหรอเฟรมใจเย็นอยู่นะ รอบนี้เขาก็เป็นคนเลือกอีกใช่ไหม หรือเราเลือก โอเค พี่ครับตอนนี้ถ้าพี่ไม่คุยกับผมไม่ต้องคุยนะ มีแต่คนว่าผมกระจอกฮะ พูดภาษาเก่งจังเลย เฟรมเรียนอินเตอร์มาค่ะทุกคน ก็เก่งได้เท่าเก่งนั่นละ เออตายจ้อย เจ็บน้อยกว่าเข็มแรกอีก ใช่ มันจะเจ็บน้อยกว่า แต่ว่าเอฟเฟกต์อะเฟรมไม่แน่ใจนะว่าว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่า เพราะว่าเฟรมฉีดไขว้ไง เฟรมไม่ได้ฉีดแบบอันเดิมอะไรเงี้ย ฉีดไขว้โคตรน่ากลัวเลย แต่ว่าเฟรมก็ฉีดคนแรกๆแหละ ก็เลยแบบทำใจนิดนึง อัดตัวจนเขาไม่ไหวแล้วอะ ปัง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  เล่นด้วยเขาเรียกห้องไม้นะคะเขาเรียกห้องไม้ทันนะ เฟรมเล่นกับทุกคนแหละ ใครที่เข้าทันก็เว้นตาให้เพื่อนนะคะ จะได้เล่นด้วยกันทั้งหมดเลย นี่เขาซื้ออะไรให้เราบ้าง โกซ่า ทอมสัน ยิงไม่โดน เฟมยิงไม่โดนเลยอ่ะทุกคนเห็นปะ พรุ่งนี้เอออาจไม่ได้มาหาเต้านะ stream เสร็จกินข้าวด้วยขอบคุณครับ คือเรามีแฟนอะแต่แฟนเราอยู่ไกลอะเอาเหรอคะสองชั่วโมงแล้วใช่เลย ขอบคุณครับ มันกำลังมันมันกำลังมันนี่บรอนสาม ตกลง ขอบคุณครับ ขอบคุณนะเว้นตายเพื่อนด้วยนะครับ รักรักเหมือนกันครับไอ้ต้องมิ้น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ต่อเลยค่ะทุกคนเข้าเลขห้องมานะหกสองศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดค่ะหกสองศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเข้ามาได้เลย พี่แฟมครับขอตังค์ส่งดาวหน่อยเอ้ย
ตังด้วย
สวัสดีครับ ซื้อปืนอะไรเนี่ย เล่นเป็นซองเลยไหมนี่เอานี่แหละมา
ใช่ครับ
<laughs> เราอยู่ชาติหน้าแฟนอยู่ชาตินี้ไกลไหม ไกล โสดเถอะถ้าอย่างนั้นน่ะ โอ้โห เพื่อนเล่นโคตรเร็วเลย <laughs> คงไม่สร้างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะ เราเรียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เรียนครับผม
อ๋อโอเค เขาเรียกว่าโดดเรียน เออจะพยายามอยู่จนจบนะต้าวได้เลยครับ ขอเฟซหน่อยชื่อเดียวกับเพจเลยค่ะเฟมเฟมเด้อ เขาเลือกอะไรให้เราอะ เอ ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู น่าจะสองกระบอก
อืมผมไม่ทันสู้ๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฟมด้วยนะทุกคนสวัสดีนะ จับมือเร็วพวกเดียวกัน พวกโดดเรียนอะนะ เอ้า ทำไมตายไวถ้าเราฝั่งนั้นน่ะ
ตุ่มตาย
เอา <laughs> รักรักเหมือนกันครับ เสียงใครอะหล่อจังให้เพื่อนแนะนำตัววะล่ะสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อฟิล์มครับ
ชื่อฟิล์ม โอเคสวัสดีครับ ฟิล์ม
ครับ
มันมีคนที่ชื่อฟ้าอยากรู้จักอะแต่ว่ามันต้องผ่านเฟรมไปก่อนไงล้อเล่นล้อเล่น ไหนอะ
พี่ไม่รู้ไม่ออกมาเลย
เขารอดักเราเหรอ
เขาหลับก่อนเอ้าเอ้า
สวยแล้ว
อืมตาย
สวยแล้ว ไอ้กรูยิงไม่ได้
เชื่อน้อยโดนซันตาคลอสลุมอุ้ย
เพื่อนเพื่อนถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วหรอครับ
อายุสิบหกครับ
โสดไหมครับ
ไม่โสดครับ
ฟ้าไว้อะไรแป๊บเพื่อนไม่โสด <laughs> เงียวเขาบโสดแล้วเด้อ
เขาขังตัวเองอ่ะ
แก๊งซันตาคลอสเดี๋ยวก็ตายหรอก
ติดพิษออกมา
กระสุนมันมีสิทธิ์หมดปะเนี่ย
นี่ครับ
ออกมา พี่ครับขอ Facebook หน่อย ชื่อ เอาจบกัน เอาก็เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ ก็บอกเพื่อนบอกฟิล์มว่าเลิกกับเขา
โอ้โห
เอาเท่าไหร่
อ้ายผมจะโดนระเบิดพี่ตายอ่ะ
เราก็โดนระเบิดเราได้ด้วยเหรอ ได้เหมือนกันเหรอ แยกย้ายเดี๋ยวแฟนเขามา
โดนระเบิดยิงตัวเอง โอ้โห
เขาก็เล่นเกมสนุกสนุกเขาก็ไม่ได้จะมาเล่นเอาแฟนเอาอะไรเปล่าว่าทุกคน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เขาก็แบบมาร่วมสนุก ก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน ไม่แน่พรุ่งนี้เขาเลิกกับแฟนแล้วค่อยว่ากันโอเคปะ
ใช่
<laughs> ล้อเล่น โอ้โหฟิล์มได้ตั้งหกคิวเก่งจัง
บ๊ายบายครับ
ไม่ได้ผู้บากบายบายครับ ขอบคุณครับ